สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่ามื้อนี้พามาเบิ่งฝายน้ำล้น บ้านผมเองครับนี่ หลังจากฝนตกได้สองสามมื้อครับ น้ำเริ่มล้นฝายแล้วครับ ไหลแล้ว น้ำหลากฝายแล้วครับ เพิ่งล้นวังเช้าเนี่ยครับกำลังไหล เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆเป็นฝายน้ำล้นครับ อาจสิแนมบ่เห็นจอโพดไกลโพดเพิ่งเริ่มไหลวังเช้านะครับ หลังจากฝนตกมื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มอีกแล้วครับฟ้าฝนฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับถ้าเบิ่งยามมื้อแลงนะครับฝนสิตกบ่เดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าครับหน้าฝายนะมีคนมาใส่มองหน้าฝายน้ำกำลังล้นบ่มีปลาโดดครับปีนี้ ทุกปีปลาสิโดดครับ ปีนี้บ่มีน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งฝั่งนี้ครับ เบิ่งครับน้ำขึ้น แต่ก่อนน้ำพู้นครับ เสมอผือพู้นนะต้นผือครับบ้านผมก็เอิ้นต้นผือครับ เบิ่งน้ำมันมาฮอดนี่แล้วครับเพียมาฮอดนี่แล้วครับ เบิ่งแต่ต้นหญ้าน้ำขึ้นแฮงครับ หลังจากฝนตกสองสามมื้อบ่ค่อยมีปลาครับปีนี้ ทุกปีนี่ปลาสิมาเล่นในป่าหญ้านี่ครับ มากินมดกินหยังครับ ปีนี้บ่มีบ่มีเลยปีนี้ครับคันน้ำขึ้นมาแฮงนี่แถวนี้ท่วมหมดครับ แถวนี้ไก่ล้นนะอันนี้บัวแดงครับท่วมหมดครับแถวนี้ทำมาเลาะมื้อนี้มาเลาะมาเลาะมาเบิ่งน้ำครับ หลังจากน้ำขึ้นครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องพามาเลาะมาเบิ่งน้ำครับ มาเบิ่งฝายน้ำล้นหลังบ้านผมเองนะครับ มาเบิ่งหลังจากฝนตกได้สองสามมื้อน้ำกำลังล้นครับ อ๋อ ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเลาะหยัง เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ